กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะช่วงถามตอบปัญหา iPhone นะครับ แนะนำ power bank คู่ใจมาคนละหนึ่งยี่ห้อครับพร้อมเหตุผล และเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผม เอาอะไรก่อนดี เอาของใครก่อนดีนะครับ แล้วก็ power bank นะครับ ของล็อกนะครับ เพราะเล็กๆ U b a เพราะทนนะครับผม หรือ Baseus ก็ได้นะครับผม ชาร์จเร็ว Samsung นะครับ Eloop ก็ได้นะครับผมเพราะทน อ่า Shallow Power Plus Danboard นะครับผม ทน น่ารัก และประกันนะครับผม ราคาสูงแต่ดีนะครับผม นะครับใช้ดีนะครับทนมีถุงผ้าให้ อี ยี่สิบเก้า นะครับคือของ Eloop Anker Power Core บวก อ่าสองหกแปดศูนย์ศูนย์ พี ดี Power นะครับ ก็ได้นะครับผมลองดูนะครับผม Eloop อี สามหก มีหัว พี ดี ก็ได้นะครับผม หรือ Smart Case นะครับของ Apple ก็ได้นะครับผม Eloop อี ดับเบิลยู สามสิบห้า นะครับ Wireless Charge นะครับ หมื่นแอมป์นะครับผม Type C Port Percentage Display น้ำหนักเบาพกพาง่าย นะครับผม ลองดูได้นะครับ Sony ก็ได้ Mi Pro ก็ได้ Lomos ก็ได้ เมื่อชาร์จเต็มตัดไฟให้รองรับชาร์จไวทุกยี่ห้อเกือบทั้งหมดหรือเปล่า อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ Commie นะครับผม Energizer นะครับ มี พี ดี ชาร์จ แซด เอ็ม ไอ เอ็ม เอฟ แปดแปดห้า หมื่นแอมป์ใช้ Hotspot ให้ iPad ได้ด้วย ชาร์จออกก็เร็วดีประมาณ สองจุดหนึ่ง แอมป์ ชาร์จเข้ารองรับ คิว ซี สองจุดศูนย์ ไม่นาน สอง ชั่วโมงเต็ม ใช้ Hotspot ได้ประมาณ สอง วัน ไม่ร้อนจัดวางในอากาศที่ว่าถ่ายเทสะดวกนะครับ Anker ก็ได้นะครับผม Panasonic นะครับผม Belkin นะครับ Uki ก็ได้ นะครับผม Redmi นะครับ Xiaomi Power Bank Wireless Charge ก็ได้ Remax ก็ได้ Eloop อี หนึ่งสี่ ก็ได้นะครับ Cielo Engage ก็ได้นะครับผม Eloop ก็ได้ นะครับ u b a o ก็ได้นะครับผม มีเยอะเลยนะครับ Eloop อี หนึ่งสาม นะครับ Eloop อี สามหก ไอ วี Power นะครับ ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ iPhone เอ็กซ์ อาร์ Lumos ก็ได้นะครับผม eLoop อี สองเก้า นะครับ Ugly ตัว Slim ชาร์จไวมี Type C นะครับผม eLoop นะครับ Type C สิบแปด วัตต์นะครับผม eLoop อี สองเก้า นะครับผม หรือจะเป็น ยู เอส เอ เอ็ม เอส Power Bank นะครับ บวกสาย C to Lightning นะครับผม Xiaomi ก็ได้นะครับผม ใช้งานได้นะครับ แอดก็ใช้ของ Xiaomi นะครับ อ่า eLoop ก็ได้นะครับ อี หนึ่งสี่ eLoop อี สามเจ็ด eLoop อี ดับเบิลยู สี่ศูนย์ นะครับ สวัสดีนะครับก็คงไม่มีอะไรมากแล้ว ส่วนใครที่มีคอมเมนต์อะไรสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม สวัสดีในช่วงถามตอบปัญหา iPhone ห้องจุดลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ